ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ พศ 2565 นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็ไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับ ก็ให้เด่นอยู่ที่ 9 กับ 2 นะครับ เม็ดเดียวอยู่ที่ 2 นะครับสำหรับ 2 ก็มา 5 2 นะครับ ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ 72 นะครับ ในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับสำหรับ 9 ก็มา 59 ตัวเจาะนะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ AFC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ เข้ามาชมมาเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดเน้นรูด 3 กับ 7 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น 3 นะครับ ก็จะเจาะ 3 คู่นะครับ ก็จะมี 03 นะครับ 31 32 แล้วก็ 34 นะครับสำหรับเด่น 3สำหรับเด่น 7 ก็จะมี 07 71 72 แล้วก็ 73 นะครับสำหรับเด่น 7สำหรับตัวเลขในทางชุดเด่นนะครับ 3 ตัวก็จะมี 071 137 532 นะครับ แล้วก็ 432 แล้วก็ 273 นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี 33 นะครับ 77 55 และก็ 99 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ พศ 2565 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ